สวัสดีเพื่อนชาวไลน์เกมเศรษฐีนะครับ แล้วก็เพื่อนที่ติดตามช่อง TAE GETRICH นะครับ วันนี้ก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับ เป็นอีเวนต์จี้นะครับ มันชื่อว่านะครับ บัตรเชิญราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันก่อนนะครับ ความสามารถก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คของเราเนี่ย หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จ่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า อ่า ของค่าพื้นฐานนะครับ แล้วก็เรียกฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนนะครับ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันทีสองครั้งเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งไปเกาะร้างนะครับ เอ่อ คล้ายๆกับมันเอาบัตรเชิญนะครับ ก็มัน มันไม่คล้ายแหละ เอาบัตรเชิญมาใช้เลย เอา skill ของบัตรเชิญมารวมกับ อ่า โดนก๊อปปี้ราชา เอ้ย ไม่ใช่ดิ เออ โดนก๊อปปี้ราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ เอาสอง skill มารวมกัน <laughs> ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆอยู่นะ จี้นี้ เหมือนจะเป็นสายล้ม แต่ก็กันสายวิกอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ก็น่าจะดีนะครับ ก็ ก็ ก็น่าจะนะครับ แต่คือ อ๋อ นี่มีอีเวนต์ อ๋อ อันนี้อัพจี้ ไอ้บ้า นึกว่ารวม แต่ผม <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเพชรก็ไม่มีนะ ตั้งเจ็บตั้งแต่อีเวนท์ที่แล้วนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็คือแบบยับมากนะครับ คลิปที่ไม่ได้ลง อ่า มีอีเวนต์ login เป็นภารกิจด้วยนะครับ เป็นอีเวนต์เนี่ยนะครับ ดูเหมือนมีกลิ่นเหมือนแอปเปิลจากที่ไหนสักแห่ง อันนี้มัน มันใบ้เรานะครับ ผมว่ามันก็ต้องเล่นด่านไอ้นั่นอยู่แล้วนะครับ ด่านผลไม้นะครับ เนี่ย ไอ้เนี่ย จับโจรผลไม้เนี่ยก็น่าจะฆ่าหรือเปล่า ทำให้เขาล้มละลายหรือว่าไม่งั้นก็ไปขโมย <laughs> ไปขโมยผลไม้เขานะครับ ฉันคือผู้ดูแลสวนผลไม้ อันนี้น่าจะเปิดน้ำนะผมว่า เวลาเราไปเหยียบแท่นอ่ะ เออ น่าจะเปิดน้ำ อะไรเนี่ย เป็นฤดูกาลที่ดีในการเก็บเกี่ยว อันนี้ก็น่าจะเก็บผลไม้นั่นแหละ อันสุดท้ายผู้ชนะ อันนี้น่า น่า น่าจะชนะหรือเปล่านะครับ ฉันคือผู้ชนะของลายเกมเศรษฐี ต้องชนะเกมนะครับ ผมว่านะ ผมจะทำอะไรซับซ้อนวะเนี่ย จะใบ้อะไรวะเนี่ย <laughs> สรุปจะใบ้อะไรวะ เอ่อ เดี๋ยวผมลองเปิดของฟรีดูก่อน A บวกหรือเปล่า ไม่ใช่ ยังไงเนี่ย ผมว่าผมจะเอาเก็บเพชรไปทุ่ม อุ้ย ผมว่าจะเก็บเพชรไปทุ่มของไออีเวนต์การ์ดดีหรือเปล่าวะ เปิดไปดี สามกล่องไม่ติดสักกล่อง <laughs> เหมือนเดิมครับ แม่งเหมือนเดิม โอ้โห นึกว่าได้ ไม่รู้ว่ามันใช้กี่อันนะ ผมยังไม่ได้ไปดูเลยนะครับ แต่มาเปิดเล่นๆก่อน อ่า เปิดไป เปิดไป เปิดเล่นๆไปนะครับ นี่ไง ไม่ติด ไม่ใช่ ไม่ใช่จี้อีเวนต์นะครับ น่าจะหมดแล้วมั้ง น่าจะมีแค่นี้ เอ่อ ดูสิ มันใช้กี่อัน โอ้โห ตาประทับ A บวก สิบ อันนะครับ แรก อันนี้ S บวกนะครับ แต่ตัวนี้ผมก็อยากได้นะ เพราะว่ามันคอมโบกับ อ่า Evo Aslan ผมนะ อืม แต่เราไม่มีเพชรเลยวะ เอาไงดีวะ เดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดูนะครับ สองพันสามร้อย ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับ เห็นเขาหมดไปหมื่นเพชรเลยนะแต่ละคน โอ้โห มีร้านค้าลึกลับมาด้วยนะครับ เป็น A บวก อืม จัดดู อ้าว จี้เต็มเฉย ก็ผมก็ว่าน่าจะโอเคนะครับ จี้นี้สำหรับหลายๆคน แต่ว่าบางคนเขาก็ผ่านนะ มันก็แล้วแต่ความชอบของคนนะครับ บางคนอย่างผมเนี่ยไม่มีจี้ อ่า ราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ ก็น่าสนใจอยู่นะครับ แต่มันไม่ใช่เมืองผุดนะสิ มันกันวิกไม่ได้ แต่ว่ามัน มันกันคนที่แบบทอยแบบ คนที่แม่งใช้ skill อย่างเดียวเลยอะ โอเค เริ่มครับผม ผ่านไปแล้วร้อยหนึ่ง ไม่มีวี่แววว่าจะได้ A บวกเลย ดูดิ ไม่น่าจะได้นะครับ เพชรแค่นี้ สองพัน บ้าแล้ว ใครได้ก็โกงละ ดูดิ มันไม่ออกเลยนะ A บวก ล็อกอีกแล้วนะครับ เป็นกัน อ่า เป็นที่รู้กันแน่นอนนะครับว่า อีเวนต์แต่ละ อีเวนต์เนี่ย เขาชอบล็อกนะครับ มันก็ต้องปรับ rate นะครับ ปรับ rate ให้ได้กับไม่ได้เนาะ ดูดิ A บวกสองกล่องก็ยังไม่ได้เลย สามกล่อง สามกล่องยังไม่ได้เลย แสงติดอะ <laughs> นี่ไง ไม่ได้เลยนะครับ คืออย่างน้อยเนี่ย เพชรเราต้องมีสักห้าพันนะครับ ผมว่าจะพอดีนะ สำหรับจี้นี้ อ่ะ ขอ A บวกในนี้ได้เปล่า คือมันไม่ออกเลยนะทุกคน แล้วแบบเพชรผมมันน้อยด้วยแหละ ผมไม่น่าจะ ไม่น่าจะได้นะครับ อีเวนต์นี้ โอ้โห ไบโคเวอร์ แต่ว่าชื่อคนขึ้นเยอะอยู่นะครับ ที่ผมเจอมานะ ออกแต่ A นะครับ A บวกไม่ออกเลย ดูดิ เนี่ยผมสุ่มให้ดูเลยความเกลือมันขนาดไหนนะครับ ผ่านไปน่าจะพันเพชรแล้วนะครับ ไม่ออกเลยนะ A บวก นี่ไง ไม่ออกเลยนะ คือ จะบอกว่าไงวะ อ่ะ หมดไปพันสองนะครับ พอครับ ไม่ไปต่อนะ เพราะไม่ออกเลยนะครับ อย่างน้อยเพชรเนี่ย เหลืออีกพันหนึ่งก็ยังดีนะครับ ไว้ต่ออีเวนต์การ์ดนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูร้านค้าก่อน มันมีอะไรมาขายบ้างนะครับ โอ้โห ลูกอมดาว มีมีเมียนมาขายเหมือนเดิม อันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ผมก็คงต้องผ่านนะ ดูจากเพชรแล้ว โอเคครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ